สนับสนุนโดยมาจิกเซรั่มผิวอ่อนเยาว์ด้วยมหัศจรรย์สาหร่ายหิมะสีแดง
ชวิง ด่วนพอยังด่วนพอยัง
เฮ้ย
อ่า
ของคุณตินเหรอเนี่ย ไปเอามาจากไหน
อ่าฮะอ่าฮะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ โทรไปหาเขาตอนนี้เลย
พี่หนูจะโทรไปได้ยังไงก็
เก็บ
เขายุ่งอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ มันน่าเกลียดเปล่า
ไม่รู้ ถ้าไม่โทรไปตอนนี้ก็ไม่ต้องเอา
เยอะตลอด
อ๋อ
โทรก็ได้วะ
ถ้าเป็นแกถ้าแกทำกระเป๋าตังค์หายอย่างนี้แกไม่โทรแล้วยังไงแกก็เดือดร้อน
โทรโทรโทรนี่กำลังจะโทรอยู่นี่ไง
อืม
โอ้ยจะเร่งอะไรนักหนาล่ะเดี๋ยวสิหาเบอร์ก่อน
อืม
<laughs> ฮัลโหล คุณตรินเหรอคะ ว่าเองค่ะ
สวัสดีครับคุณวา ผมกำลังจะโทรหาพอดีเลย คืออย่างนี้ครับมีเรื่องจะรบกวน วันก่อนเนี่ยกระเป๋าตังค์ผมหายไม่ทราบว่าหล่นอยู่ที่บ้านคุณวาหรือเปล่าครับ
อ๋อ พอดีกันเลยค่ะคุณตรินคือวาทำความสะอาดที่บ้านนะคะแล้วก็เจอกระเป๋าคุณตรินก็เนี่ยค่ะจะโทรมาบอกเรื่องนี้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ คุณวาครับพรุ่งนี้ว่างไหมครับผมจะได้เข้าไปรับคืนนะครับ
ว่างค่ะว่าง
ชวนไปเดทชวนไปเดท
คุณตรินคะคืออย่างนี้นะคะถ้าเกิดพรุ่งนี้ หลังจากที่คุณตรินมาเอากระเป๋าแล้วเนี่ยนะคะไม่ทราบว่าจะอยากเที่ยวกรุงเทพสักนิดหน่อยไหมคะคือวาก็อยากจะ ไถ่โทษที่ตอนนั้น ทำคุณตรินท้องเสียค่ะ
ยินดีครับ
<laughs> แล้วในกรุงเทพเนี่ย ไม่ทราบว่ามีที่ไหนที่แบบเป็นพิเศษที่คุณตินชอบหรือเปล่าคะ
ผมยังนึกไม่ออกเลยครับ อ๋อ คุณวาอยากปั่นจักรยานเล่นไหมครับเห็นบอกว่าอยากลองแต่ยังไม่มีโอกาส
อืม <laughs> ได้ค่ะได้ ถ้างั้นก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงยังไงว่าไง ทำไมทำหน้างั้นนะ
พี่
ฮะ
หนูคงต้องขอยืมบ้านพี่สักครั้งแล้วล่ะ
เฮ้ย เกี่ยวอะไรอะทำไมค่าเช่า50,000
โอ๊ย ไม่เอาแพงไปไม่จ่ายหรอก
ว้าทั้งปีอะเกี่ยวอะไรกับบ้านฉันอะ
มันก็มีอีกเรื่องนึงด้วยซ้ำนะเนี่ย
อะไรวะ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งอะพี่
เฮ้ยเฮ้ย มาอย่างนี้อีกแล้วใจคอไม่ดี
ช่วยสอนหนูขี่จักรยานหน่อยดิ
เฮ้ย รู้จักกันมาตั้ง20 กว่าปีเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแกขี่จักรยานไม่เป็น
ไม่เป็น คนเรามันก็ต้องมีความลับกันบ้างนี่พี่
โอ้เป็น
นี่วันหยุดนี้ไป hang out ที่ไหนกันดีอะแก ดาวูดดาวูดลูกนี่พี่จ้างไปเที่ยวสีลมเป็นเพื่อนหน่อยสิ
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ผมมีนัดกับแฟนแล้วครับ
ตลอดอ่ะนี่พี่จ่ายเงินนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมครับ
ไปเที่ยวฟาร์มสระบุรีดีกว่า
ไหนว้ายมีแต่วัว
น่ารักดีออกธรรมชาติ
สวยจัง
นี่น่าไปเปล่า แกผู้ชายเขาน่าจะชอบอะไรแบบนี้นะแกผู้หญิงแบบชาวสวนชาวไร่ slow life อะไรเงี้ย
จริงเหรอโหยงั้นแบบเนี้ยผู้หญิงแฟชั่นอย่างเราก็หมดสิทธิ์อะดิขึ้นคานแหง่เลยเยี่ยมหมีกลัว
คิดมาก
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะน้องเกี้ยมอีพี่คนหนึ่งแล้วไม่ชอบสาว slow life วันหยุดทั้งทีอ่ะให้พี่พาไปเที่ยวไหนไหมจ๊ะ
เกี้ยมหมีอยากไปดิสนีย์แลนด์จังเลย
เอางี้ไหมคืนนี้มานอนบ้านพี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดิสนีย์แลนด์กัน
แล้วเมียมึงล่ะคุณเช
มีอะไรไม่มี
นานๆทีได้หยุดอะไรวะกูเห็นมึงโดดงานประจำ
เฮ้ย กูศิลปินว่ะกูต้องได้แรงบันดาลใจว่ะ กูไม่ใช่พี่วาเนสซ่านะเว้ยทำงานได้ทุกวัน
เออจริงด้วยนี่ฉันนึกภาพคุณวาเนสซ่าไปเที่ยวชิวๆไม่ออกเลยนะนี่คริสเคยเห็นนางไปเที่ยวอะไรบ้างไหม
ว่าแต่วันหยุดปกติคุณคริสชอบไปไหนล่ะคะ
นี่ก็ยังไม่ได้ plan นะครับ แต่โดยปกติส่วนใหญ่ก็ชอบไปปั่นจักรยานรับลมแถวสวนสาธารณะ
ไอ้สวนที่เองว่านี่ใช่แบบสวนลุมตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่เมืองนุ้ย
มีที่ถ่ายรูปป่ะ
ส้นสูงงี้เกือกงี้อ่ะ สวยยันปั่นจักรยานเลยอ่ะเอาเข้าไป นี่
ฮะ
แกจะเอาล้อเด็กออกได้ยังเนี่ย
โห เดี๋ยวดิพี่หนูเพิ่งขี่เป็นเอง
พอของจริงอะนะ มันก็จะไม่มีล้อเด็กข้างๆใช่ไหมมันก็เป็นสองล้อแต่ว่าการทรงตัวนี่มันก็เหมือนกันนั่นแหละโอเค ทำได้นะ อ่ะโอเคดีแล้วดีแล้วไปตรงๆ เออยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย
ทำไงต่อ
อ่ะตรงๆไปดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งปล่อยนะ
เออไม่ปล่อย
เออเฮ้ยพี่
<laughs> เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บสิพี่ ก็พี่ปล่อยทำไมอ่ะไม่น่าปล่อยเลย
เออน่ะ เป็นแผลขนาดเนี้ย ก็บอกเขาไปตรงๆแล้วกัน ว่าไปปั่นไม่ได้แล้วอ่ะ เสร็จละ นายตรินนี่มัน มีอะไรดีนักหนาเนาะ ทำเอาคุณหญิงวาเนสซ่าเนี่ยลงทุนลงแรง จนเลือดตกยางออกขนาดเนี้ย ที่ผ่านมาผู้ชายดีๆตั้งกี่คนคุณหญิงก็ทิ้งหมดอ่ะ
ก็ไม่รู้ดิพี่หนูรู้สึกว่า เขาเป็นคนง่ายๆสบายๆ อยู่ด้วยแล้วก็เหมือนได้พักผ่อนไปด้วยในตัว เหมือนเวลาได้อยู่กับพี่เลย
จ้า แล้วแกไม่คิดบ้างเหรอ ว่าเขาอาจจะมีความลับเหมือนอย่างที่แกมีมั้งก็ได้
ไม่รู้ดิ
ไม่อยากจะเสือกหรอกนะแต่ว่าเนี่ย กระเป๋าตังค์นายตรินเนี่ย เคยเปิดดูมั้งป่ะ อย่าว่าอย่างโน้นงี้เลยนะ แต่ก็อย่าพึ่งอะไรไปเลย ก็ไม่แน่ อาจจะเป็นรูปแฟนเก่าที่ ตายไปแล้วก็ได้ ถ้าไม่งั้นป่านนี้นายตรินก็น่าจะหาแฟนใหม่ไปแล้ว
พี่คิดงั้นจริงเหรอ
ก็ ถ้าแกคิดจะจริงจังกับเขาอะนะ ก็น่าจะคุยกันเปิดใจไปเลยดีกว่าไหมอะ เห็นหรือยังอะว่าการโกหกอะ มันทำให้แกลำบากขนาดไหน แล้วคนเราอะนะถ้ารักกันจริง ยังไงมันก็ต้องรับกันได้อยู่แล้วอะ
ตอนนี้มันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้แหละพี่ หนูก็แค่อยากอยู่กับความสุขที่อยู่ตรงหน้าไปก่อน ความจริงมันก็คือความจริงอยู่แล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกพี่ เพียงแต่ว่าหนูก็แค่จะรอเวลาให้เหมาะสมก่อนแล้วค่อยบอกเขา
ก็เรื่องของมึงเหอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ยินดีสวัสดีครับ
คุณตรินคะ อย่าทำหายอีกนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆ
กระเป๋าใบนี้คงสำคัญมากเลยนะคะ คุณตรินถึงได้ข้ามจังหวัดมาเอากระเป๋าใบนี้
ครับ กระเป๋าตังค์นี้มีค่ากับผมมาก อยู่กับผมมาเกือบ10 ปี จะเปลี่ยนใหม่ก็ไม่คุ้นนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนได้ไหมครับสำหรับกระเป๋า
นี่คุณตีนของเขตพิซซ่าใช่ไหมจากคราวที่แล้ว <laughs> ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเที่ยวนี้จะให้พี่ยินดีเป็นคนทำให้เลยค่ะลงฝีมือทำเองเลยไม่ต้องห่วงค่ะ
มันเปล่านะครับไม่ใช่อย่างนั้นคือ ผมแค่เป็นห่วงว่าคุณวา จะเบื่อกินพิซซ่าหรือเปล่า
เบื่อค่ะเบื่อ เดี๋ยววันนี้ที่ร้านเนี่ย พี่ยินดีกับแพรจะดูแลให้เองคุณวาไม่ต้องเป็นห่วงคุณวา พาคุณตรินออกไปเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าดีไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมไปหยิบของในรถแล้วเราไปกันเลยไหม
ค่ะแต่ว่าคุณตีนคะ วาอยากจะบอกนิดนึงอะค่ะว่าจักรยานวาพังหมดแล้วค่ะคงจะปั่นด้วยกันไม่ได้แล้วค่ะ
จริงๆแล้วผมเห็นแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวิธีอื่นก็ได้
ค่ะก็ได้ค่ะ
<laughs>
คุณตีนคะไปทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะ
โอ้ทางนี้เหรอครับทางไหนครับทางนี้ทางนี้
มีคุยกับใครเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อะไรผู้ชายเหรอ
ไม่ในเป็ดตัวนั้นอะเหมือนคุณวาเนสซ่าเลยอะ